สวัสดีครับเวิร์กช็อปนี้เราก็จะมาสอนเรื่องอาการลบวัตถุออกจากรูปภาพนะครับโดยการใช้เครื่องมือ clone stamp คือตัวนี้ครับ clone stamp เป็นการทำงานแบบว่าก๊อปวัตถุนะครับหรือว่าก๊อปพื้นผิวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเราจะใช้อย่างไร การเปิดรูปภาพก็ดับเบิลคลิกหน้าจอขึ้นมาแล้วก็ตามหารูปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ขอใช้รูปนี้แล้วกัน การซูมเข้าซูมออกก็เคยสอนไปแล้วนะก็อยู่เป็นปุ่ม alternate A L T นะครับค้างไว้แล้วก็บนเมาส์มันก็จะมีลูกเลื่อนอยู่แล้วก็เลื่อนลูกเมาส์ไปด้านหน้าครับอยากซูมไปที่โฟกัสตรงไหนก็ใช้เมาส์ไปที่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้ในเวิร์กช็อปนี้ที่บอกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าเราจะใช้เครื่องมือ clone stamp นะครับหรือว่า clone stamp ของเราเนี่ยใช้ในการลบวัตถุ ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้จะลบนางแบบคนนี้ทิ้ง ก่อนอื่นต้องไปดู option ว่าตัว clone stamp เนี่ยมันจะมี option อะไรบ้างนะครับ ถ้าคลิกเสร็จมันก็จะมี option ด้านบนการเลือก หัวแปรงนะครับว่ามันจะมีแบบ hard นะครับ hard ก็คือแบบเข้มๆเลยเวลาก๊อปเนื้อแล้วมาวาง ตัวนี้ก็แบบ soft ๆหน่อยเป็นภาพดวงตานิดหนึ่งนะครับ แนะนำเป็นแบบ hard นะครับ อ่าโอเค opacity ก็ขออธิบาย opacity นิดหนึ่งนะครับ opacity คือความหนาของปลายพู่กันของเราปลายบัตรของเราเนี่ยกลมๆตรงนี้ครับ ให้มีความหนาความบางเท่าไหร่ ถ้าเอาเยอะเกิน เดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเราจะก๊อป นะครับ มันก็จะเข้มเกิน มันมีความคมของของปลายบัตรมากเกินไปนะครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวิร์กช็อปนี้ จะเริ่มต้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตัวนี้ไม่ fix ว่าเราจะทำงานแต่ละที่แต่ละโซนของการลบนี่นะครับ ไม่ fix ว่าต้องเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เราจะเพิ่มหรือลดได้ตามสมควรนะครับว่า ในเวิร์กช็อปตรงไหนที่ควรจะเป็นเพิ่มขึ้นหรือตรงไหนที่ควรจะลดลง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในของของนักเรียนเริ่มต้นที่ หกสิบ ขอซูมเข้านะครับ มันเป็นงานละเอียดเราต้องซูมเข้านะครับก๊อปเวลาก๊อปถ้ามีเส้นอยู่เงี้ย ถ้าเส้นเส้นนี้มันเป็นเส้นที่มองมาแล้วเจอเลยเราต้องต่อเส้นนี้ก่อน เวลาก๊อปนะครับจะก๊อปเส้น alternate ค้างไว้คลิกเมาส์หนึ่งครั้งบริเวณรอยต่อระหว่างขอบฟ้ากับน้ำคลิกหนึ่งครั้งสังเกตนะว่านี่คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะก๊อปตัวเนี้ย มาวางต่อ เราต้องต่อให้รอยเส้นมันตรงนะ ถ้าไม่ตรงพลาดตั้งแต่คลิกแรก คลิกหนึ่งครั้งสองครั้งเอามาหนึ่ง สอง สาม โอเค ถ้ายังไม่โอเคเห็นไหมครับ มันจะมีเบลอๆอยู่บ้าง ก็ก๊อปใหม่ ก๊อป วาง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่คือจุดแรก จุดต่อไปเราไปดูว่าตรงไหนมันมีเส้นบ้าง เส้นตรงนี้จะแนะนำตรงบริเวณแผ่นไม้นะครับ แผ่นไม้เป็นลายเส้น เราจะเริ่มทำตั้งแต่ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ ก๊อปเส้นให้ตรงเส้นนะครับ คลิกก๊อปวางแล้วลากเมาส์มา มันก็จะมีเส้นติดมา คลิกเมาส์แค่สอง สามครั้ง สอง สาม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก๊อปตรงที่มีรอยเส้นแล้วก็เอามามา ถ้ามันไม่ work นะครับ เราก๊อปไม่ได้เอาใหม่ ต้องให้เส้นต่อกัน หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรอยไม้ต่อกันที่มันตรง ถ้าไม่ตรงคือสายตาของเรามันช่างสังเกตอยู่แล้วนะครับ ขอให้ระวังและกันเรื่องมันต้องตรงนะครับ เป็นธรรมชาติ อย่างน้ำทะเลตรงนี้ผมก็จะก๊อป alternate ค้างไว้แล้วคลิกเพื่อ confirm พื้นที่ที่ต้องการจะก๊อปมาวางทับ วาง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ หาย โอเคนะครับ ต่อไปก็มาดูก้อนเมฆก็ก๊อป ดูตรงเส้นก้อนเมฆลายเส้นนะครับ ขอก๊อปตรงนี้แล้วกันเป็นลายเส้น เพื่อที่จะมาต่อฝั่งนี้นะครับ คลิก หนึ่ง สอง ก๊อปเป็นลายเส้นมา หนึ่ง สอง โอเค หัวแปรงก็สำคัญนะย่อขยายได้นะ นี่ครับ เราก็มาแต่งให้มันตรงนะ มันเป็นงานละเอียดนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นการทำงานกับ มันก็เหมือนการ retouch ใบหน้า แต่ตรงนี้มันจะง่ายกว่าการ retouch ใบหน้า เพราะใบหน้ามิติของแสงมันเข้าแบบบนใบหน้าไม่ไม่เท่ากันแตกต่างกันมากนะตัวนี้เราเรียนมา นี่คือการใช้ clone stamp อย่างเดียวนะครับ เวิร์กช็อปนี้ขอให้ใช้แค่ clone stamp นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคอีกหลายอย่างนะครับ ที่จะให้มันทำให้มันง่ายขึ้น แต่เวิร์กช็อปนี้ ครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยใช้ clone stamp ให้เป็นรู้จักแสงรู้จักการตัดต่ออย่างนี้นะครับ คือ clone stamp ทำอะไรได้หลากหลายมากเลยนะครับ ถ้านักเรียนใช้เราสามารถพูดได้เลยว่าเป็นหัวใจของ Photoshop ของนัก retouch เลยนะครับ ถ้าลด opacity ลงเห็นไหมครับ มันก็จะ เป็นเบลอๆมาหน่อย มันจะดีในส่วนของการรอยต่อระหว่างสีนะครับ มันจะเกลี่ยสีให้เห็นไหม มันจะ soft สายตาหน่อย ถ้าเราเข้มเกินนี่มันก็ไม่ใช่แล้ว ยังมีรอยสีดำอยู่ แก้ให้นะก้อนเมฆครับ ตัวนี้มันไม่เคลียร์เคลียร์สีนะครับ นี่คือเวิร์กช็อปในการลบวัตถุออกจากภาพนะครับ เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่เราจะเรียนนะครับ แต่เวิร์กช็อปนี้สวัสดีครับ